บอกให้เอานาทีมาทำไมไม่เอามา
สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมเซเว่นครับ ผมนารีนะครับ วันนี้เราก็จะมา stream นะครับ อันนี้ก็คือโทรศัพท์เครื่องใหม่นะครับ
ไหนพระไหนพระใหม่พระใหม่
ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาดูเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร อันนี้ตอนนี้เราก็ขอ stream ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็รอเพื่อนเราเข้ามานะครับ
ตัวนั้นเป็นชายเว้นเอาตูดลากถนนแล้วเว้นเป็นคนด้วยความอะไร
เราก็กำ
จะเก่งหรือไง มันจะเก่าเกินไป
โอเคนะครับ ไปโดยวิดีโอของฉัน ฉัน ฉัน
มามพูดกับใครวะแบน
stream อยู่
เออแล้วทำไม
ก็มาดูกัน
หวี
ก่อน
หวีกงไปไหนวะ
หวีกงอะไร
หวีอะขาวอะ
ไม่เห็นอะ
เนี่ย
กระจุกเนี่ย
ไม่เห็น
ก็เริ่ม stream กันแล้วนะครับ
มึงมาเล่นอยู่ตรงนี้ประจำมึงเอาของนู่นของนี่
ตกเอาอะไรล่ะ
ไม่รู้เลยเอาหวีไปวะ
ไม่เอาไป
เองเอาไปหวีผมเหรอ
บ้า ใครเอาไปหวีผมหวีสมัยรุ่นเก่าแก่เลย
นี่นี่อย่าลืมไลค์ด้วยไลค์ไลค์ไลค์เนี่ย
ทำไมชื่อเลย ช่องเดิม
มาเว้นมากินข้าว
เลือกแอดมินช่องครับ
ใครดูบ้างอ่ะ
ยังไม่มีใครเอ้มีคนกดหัวใจให้เราครับ
ใคร
ไม่รู้ใครหนึ่งคนเข้ามาแล้ว
ไหน ไปดูดิ
แต่
แต่ดูไม่ได้แล้ว
ฮะ
ก็เพราะว่าบางคนไม่ได้อยู่ช่อง
เล่น
อย่าลืมอย่ากด dislike นะ ถ้ากด dislike ผมแบนเลยนะ ไม่สนนะ
เอาฟังเอาฟังข้าวมา
อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดหน่อย อย่าลืมอย่าลืม ทำตามสัญญาเดี๋ยวผมตั้งแอดมินช่องให้
ขวดน้ำทำไมพ่อบอกแล้วมีอยู่ กินข้าวก่อนก็เล่น
กิน
เดี๋ยวจะโดนตีเสื้อขาว
กินแต่เล่น
คิดว่าเท่ ใส่เกงนักเรียน
ตอนนี้คอมเมนต์ยังไม่มีเลย
ตื่นเต้น ตื่นเต้น เพราะว่าอันนี้เป็นรายการแรกที่ที่เคยออก
ไหนบอกแม่มึงซื้อโทรศัพท์ให้กูไง
เคยทำอะไรอย่างนี้
ถูกหวย
มีอะไรอยากจะบอกคุณนัททิวหน่อยไหม
ถ้าถูกเยอะ
ถอดปลั๊กมาข้าวหน่อย
ต่อให้ได้เงินล้าน เอาล่ะถึงเวลาแล้วครับคุณบัส พร้อมไหม พร้อม ทำไมดูแบบเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยล่ะ กลัวความสูงนิดนึง กลัวความสูงนิดนึงไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปแบบสบายนะเบาตัวหมายถึงเบาตัว อ่าพร้อมไหมครับคุณบัส หายใจลึกๆนะครับ เราจะดูสัตวแพทย์ตกจากเวที พร้อมนะครับ เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ เชิญครับ
สตรีมได้สี่นาที
ไม่คิดว่าจะเป็นคนแรกนะนึกว่าเออแบบคิดไปถึงรอบเข้า quick round เลยเนี่ยที่ดูรายการเนี้ยก็แบบเออเราสอบได้เยอะนะแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเราคิดว่าเออน่าจะได้เข้า ก็ถึงแม้ว่าจะผ่านได้แล้วแต่ว่าก็อย่าชะล่าใจนะครับ
คุณดาว
เพราะว่าอีกเก้าคนที่เหลือเนี่ยก็คิดว่าไม่ไม่น่าจะใช่ย่อยเหมือนกัน
เฮ้ยเว้นเป็นราชาว่ะ
เอารีโมทมาดิรีโมทมากันเอารีโมทมาให้เดี๋ยวโต๊ะรีโมทมาก่อน
ใครก็ชี้นำไม่ได้ ฟังเสียงนายกดูค่ะ
เรียกนะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมตอนนี้อยู่หนึ่ง
รู้แน่
คนนะครับ คุณอยากเป็นแอดมินคุณ ก็
อะไรเหรอ มีคนมาดู ให้เป็นเลย คนแรกของที่มาดูไลฟ์สดอ่ะ
ตัวเองเข้ามาดูนี่หว่า ลืม เล่นเป็นราชาอยู่ เดี๋ยวผมขอกินข้าวก่อนนะครับแล้ว
ไลฟ์สดได้นานกี่นาทีอ่ะ
ได้เยอะ โดเว้นไลฟ์ไปห้านาทีแล้ว เกินสามสิบนาทียังได้ แอปเนี้ย
อันนั้นก็เกินได้
เนี่ย
นั่นมันตัวอะไรของมัน
เอ็มเป็นราชาอยู่ ตอนนี้เป็นรอเพื่อนเว้นเข้ามา
นี่คือชิ้นส่วน ของยานบินโอโตบอสที่สาบสูญไปนาน
ภาคไหน ไม่ใช่ภาคไทยเหรอ
ต่อไปดูในคอมต่อใช่ปะ โทรศัพท์
ยินดีที่ได้ร่วมงานด้วย
โอเค stream ออนไลน์
ไม่ต้องเรียกใครอีกแล้ว ผมคือวิกลี่ครับ คุณเหรอ เดี๋ยวมีใครมานั่งอีกเหรอครับ เปล่า เปล่าเหรอ ให้ผมขยับไปไหมไม่ต้องหรอก
ผมขอจบ stream เพียง
ไอ้เต้
ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ
ร้อนนะ เริ่มนะเออเพิ่งจบปีนี้ครับ เอกรัฐศาสตร์โทวิทยาการสนใจงานบริหารกับเทคโนโลยีซึ่งยากมากที่จะมารวมกันได้เอาไปมาแล้ว
มาอีกรอบตอนกินข้าวเสร็จ สวัสดีครับ
พุทราได้เข้าไปเรียนในมหาลัยชั้นแนวหน้า